สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะครูฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำริดตุลากันครับผมช่องครูพันตุลากันครับผม
โอเคค่ะ มาดูอุปกรณ์เลยค่ะ วันนี้จะทำอะไรคะเนี่ย
หมูแดดเดียวครับผมเหมือนเดิม
EP ที่เท่าไหร่คะ
EP ที่78ครับพี่น้อง
เอาทำไมไม่ทันครูพันธุ์แล้วคะ
พอดี อากาศมันเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องก็เลยตามภูมิพันธ์ไม่ทัน พอดีภูมิพันธ์
ถึง EP ที่80
<laughs> ภูมิพันธ์เร็วกว่าครับงวดนี้ตามไม่ทันเลยครับพี่น้อง
เครื่องปรุงนะคะ อัตราส่วน วันนี้หมู2 กิโล ก็จะใส่ซอสฝาเขียว1ทัพพี ใส่น้ำปลา1ทัพพี ใส่น้ำมันงา2ทัพพี ใส่น้ำตาล1ทัพพีค่ะ แล้วก็ใส่ ผงนัวนิดหน่อย นี่ค่ะ ตอนนี้ครูฤทธิ์กำลังคนค่ะ
กำลังคนคลุกเคล้าให้น้ำตาลละลายครับพี่น้องเวลานั้นก็ มันจะได้เข้ากับหมูแดดเดียวได้สนิท เข้าได้รวดเร็ว ให้น้ำตาลละลายก่อน คนไปประมาณสัก2 นาทีครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นน้ำตาลทรายครับมันอาจจะเป็นเม็ดเล็กๆแต่ก็ตีให้ละเอียด ให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ครูฤทธิ์เขาไม่ค่อยสบายค่ะพี่น้อง เราก็เลยเฮ็ดบ่ทันภูมิพันธุ์ เป็น EP ที่78นะคะ วันนี้ของหมูแดดเดียวค่ะ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องตอนนี้เสียงก็ยังแตกอยู่ครับพอดีไปสอน นักเรียนด้วยก็เลยไปใหญ่เลย
ทีนี้ครูฤทธิ์ต้องใช้ไมค์เลย
เสียงเลยแหบเลย
ใช้ไมค์ติดตัวเลยค่ะ เสียงจะได้ไม่แตก พอแล้วค่ะ
โอเคครับ
ต่อไปขั้นตอนการนวดค่ะ เบิ้งครูฤทธิ์นวดด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะ จะคุยกับครูฤทธิ์ นี่ค่ะ EP ที่78ค่ะ <laughs> อีก2คลิปก็จะทันครูพันธุ์แล้ว
ฝนก็ตกทุกวันครับพี่น้องทำหมูแต่เดียวก็ไม่ได้ตากหรอกเพราะว่าฝนมันตกไม่มีแดด
ใช่ ก็ทำแล้วก็หมักใส่ตู้เย็นไว้ทำกับข้าวเป็นอย่างอื่นนะคะ แปรรูป ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ก็จะมาดูครูฤทธิ์เขา นวดหมูแดดเดียวค่ะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 12 นาทีค่ะ ช่วงที่นวดนะคะ10 นาทีค่ะพี่น้อง10 นาที รวมกับที่ผสมเครื่องปรุงอีก2 นาทีก็เป็นเบ็ดเสร็จประมาณ12 นาทีค่ะสำหรับการทำหมูแดดเดียวค่ะทำไมถึงนวดนาน สาเหตุที่นวดนานเพราะว่าจะทำให้หมูเรานุ่มค่ะ นุ่มๆค่ะนุ่มอร่อยน่ารับประทานค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะนี่ค่ะเป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ หมูตรงส่วนนี้เราก็นำมาจาก หมูสามชั้นค่ะ ในส่วนที่เป็นหนังหมูกับมันหมูก็ นำไปทำเป็นแคบหมู นะคะส่วนที่เป็นเนื้อติดมันตรงนี้ก็นำมาทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะ การทำแคบหมูจากหมูสามชั้นนะคะเราก็จะได้ผลผลิต3อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็จะเป็นในเรื่องของ น้ำมันหมูค่ะพี่น้อง อย่างที่สองก็จะเป็นในเรื่องของหมูแดดเดียว อย่างที่สามก็จะเป็น แคบหมูค่ะแคบหมูน้ำมันหมูแล้วก็หมูแดดเดียวค่ะเราจะได้ผลผลิต3อย่างค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของ ช่องคมพันตุลากันค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณหลายๆเลยค่ะทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามบางท่านก็ FC บางท่านก็บอกว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ครูอำพันธ์นี่ค่ะเดี๋ยวครูอำพันธ์จะ บอกนะคะว่า ถ้าหมู1กิโล หมู1กิโลเนี่ยเราจะใส่น้ำปลาครึ่งทัพพีใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีรวมกันเป็น1ทัพพีนะคะ แล้วก็ กระเทียมลืมบอกกระเทียมก็ ถ้าหมู1กิโลใส่ครึ่งทัพพีกระเทียมสับนะคะ ทีนี้ก็ น้ำมันงาก็ใส่ประมาณ1ทัพพีค่ะ ผงนัวตามใจชอบค่ะ ทำใส่ปลายช้อนใส่ยังไงก็แล้วแต่ แต่ต้องมีกระเทียมด้วยนะคะเพราะเพิ่มความหอม กระเทียมเพิ่มความหอมแล้วก็น้ำมันงาก็เพิ่มความหอมแล้วก็ทำให้หมูเรานุ่มค่ะ นี่ค่ะถ้าสมมติว่าหมูเราเยอะเราก็เพิ่มตามอัตราส่วน เพิ่มตามอัตราส่วนเลยค่ะ จริงๆแล้วก็คือ ความเค็มได้มาจาก ซอสฝาเขียวกับน้ำปลา ถ้าสมมติวันนี้ค่ะวันนี้คือหมู2กิโลคุมพันใส่น้ำปลา1ทัพพีซอสฝาเขียว1ทัพพี ความเค็มต้องได้เท่ากับ คือ ถ้าหมู2กิโลค่ะความเค็มต้องมา2ทัพพีทัพพีที่1ก็คือซอสฝาเขียวทัพพีที่2ก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ น้ำตาล1ทัพพีค่ะแล้วก็ น้ำมันงา2ทัพพีค่ะพี่น้องนี่ค่ะแล้วก็กระเทียมสับ1ทัพพี อัตราส่วนแค่นี้ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆนำไปทำกับข้าวทุกอย่างก็อร่อยค่ะ ดูครูฤทธิ์ก็คุยกับ FC ไปด้วยนะคะคุมพันธ์จะขอเวลาไปเตรียม กับข้าวตอนเย็นค่ะว่าคุมพันธ์จะ คิดสร้างสรรค์เมนูอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ
ครับผม มาดูครับพี่น้อง มาดูการทำ หมูแดดเดียวของ ครูฤทธิ์ตุลากันนะครับช่องครูพันตุลากัน ตามแคบหมูครูพันไม่ทันครับ พออากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกาย ไม่ค่อยจะดีก็เลยไม่ได้ทำไปพร้อมกับครูพันครับพี่น้อง ตามไม่ทันเลย ตอนนี้อยู่ที่ EP ที่78ครับหมูแดดเดียวของครูฤทธิ์ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องครูพันตุลากัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะนวดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นวดไปสักพักเดียวก็จะ เนื้อก็จะนุ่มไปเรื่อยๆ เนื้อมันจะอ่อน เห็นครูพันธ์บอกว่าจะทำ อะไรล่ะเมื่อวานทำลาบ จากวัสดุ หมูแดดเดียวแต่ว่าไม่ได้ตากครับ ก็อร่อยดีครับกินทั้งวัน ห่อไปกินที่โรงเรียนด้วย อากาศเปลี่ยนแปลงครับหน้าฝน จะตากก็ไม่ได้เพราะว่าช่วงกลางวันก็ไม่ได้อยู่มันก็จะแดดเฉพาะช่วงกลางวัน เช้ามาถ้าสายหน่อยมันก็แดด บ่ายมาก็ตกก็มาเก็บไม่ทัน สรุปแล้วก็คือไม่ได้ตากครับพี่น้อง อยู่ในตู้เย็นอย่างเดียวช่องฟิตอย่างเดียว มาดัดแปลงเป็นเมนู อื่นๆ ครูพันธ์ก็จะหานวัตกรรมใหม่ๆมาให้พี่น้องดู ทำกับข้าว วัตถุดิบจาก หมูแดดเดียวเนี่ยครับ รู้สึกนุ่มแล้วครับ นวดไปเรื่อยๆรู้สึกนุ่ม นวดเร็วก็ไม่ได้นะครับพี่น้อง <laughs> ครูพันธ์บอกว่า FC ตาลาย <laughs> มองไม่ทัน ก็เลยต้องได้นวดช้าๆแบบนี้ครับ อันนี้หมูมาจากชัยภูมินะครับพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ที่แล้วได้มีโอกาสได้พาครูพันธ์ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ด้วยได้กลับบ้านด้วยก็เลยเอาหมูมาจากชัยภูมิ นุ่มไปเรื่อยๆเลยครับนวดไปเรื่อยๆแล้วก็จะนุ่มไป แล้วก็ ฉ่ำไปทั้งถาดเลยครับ พอเนื้อฉ่ำก็เวลาก็ลงตัวพอดี12 นาทีพอดีครับ
โอ้ย
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องครัวพันตุลากัน ไม่ว่าจะเป็นแคบหมูหรือไม่ก็จะเป็น หมูแดดเดียวของคุณฤทธิ์ตุลากันนะครับ สองเท่าตายาย มี FC บางท่าน บอกมาบอกว่าสองเท่าตายาย <laughs> อยู่ด้วยกันสองคนครับพี่น้อง เริ่มฉ่ำแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมัน มอง กะเวลาพอดีเลยครับเนี่ย ถ้าเนื้อมันฉ่ำแบบนี้แสดงว่า12 นาทีพอดีครับ ดูครับพี่น้อง สวยงามจ้ะ เอาให้ FC ดูใกล้ๆหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับวันนี้ตอนนี้อยู่คนเดียวครับครูพันธุ์ไปทำกับข้าวครับผม นี่ครับผม สวยงามครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องครูพันธุ์ตุลากัน พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
เอามันถึง12แล้วเหรอ?